สวัสดีครับในนามของประธานองค์การมหาชน Blessing Association หรือ MBA ขอแนะนำศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทยหรือเรียกว่า TCLTC ซึ่งเป็นศูนย์อบรมที่อยู่ในการสนับสนุนของ MBA ศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทยที่จัดตั้งขึ้นนี้ มุ่งมั่นเพื่อจะพัฒนาและเสริมสร้างผู้นำ และ พัฒนาคริสเตียนไทยโดยเฉพาะเป็น ผู้นำฆราวาส ให้มีความพร้อมในเรื่องของความรู้และทักษะในงานรับใช้ โดยศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทยนี้ ขอเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะสนับสนุนงาน ของกปภ.ในการที่จะสร้างคน เพื่องานรับใช้ในแผนชาติและผมเชื่อว่าในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึงเที่ยงที่จะมีการเปิดตัวของศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทย ที่รับความกรุณาจากท่านศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรักษ์ และท่านศาสตราจารย์ยุทธศักดิ์สิริกุล ที่จะมาบรรยายในเรื่องของผู้นำแบบพระเยซูคริสต์ ผมอยากจะฝากพี่น้องในภาระใจที่อยากจะเห็น ศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทยได้รับการสนับสนุน และหวังว่างาน ที่จะเกิดขึ้นในศูนย์นี้ จะเป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรและแผ่นดินของพระเจ้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ อยากจะแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทย หรือไทย Christian Leader Training Center ซึ่งศูนย์อบรมแห่งนี้จะมีส่วนร่วมและขอเป็นส่วนหนึ่งในแผนแห่งการขับเคลื่อนในนิมิต สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะกรรมการเพื่อการประกาศและการเพิ่มพูนคริสตจักร หรือกปภ.นั้นมีความมุ่งมั่น อยากจะให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการที่ทุกคริสตจักรหน่วยงานองค์กรต่างๆทุกสังกัด ที่เราจะร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องครับความสำเร็จของงานของพระเจ้านั้นอยู่ที่ผู้นำหรือผู้รับใช้พระเจ้า ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพระเจ้าใช้คนบางคนหรือเลือกหลายๆคนที่ยอมให้พระเจ้าใช้ และผมหวังว่าพี่น้องจะตอบสนองต่อเสียงเรียกของพระเจ้า หวังว่าเราจะได้พบกันนะครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันเสาร์นะครับ เรามีการเปิดตัวศูนย์อบรมผู้นำคริสเตียนไทย และมีการสัมมนาพิเศษในหัวข้อว่าด้วยเรื่องผู้นำแบบพระเยซูคริสต์ซึ่งวิทยากรได้แก่ท่านศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์และศาสนาจารย์ ยุทธศักดิ์สิริกุลขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่เสียค่าลงทะเบียนใดๆครับ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ